เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้ขี่ควาย ทำนายว่าชีวิตจะดีมีความสุข โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพของคนภายในบ้าน อาจมีเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้ ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยและท้อนิดหน่อยในเรื่องของความรัก เพราะคนที่คุณแอบชอบมีคนมาลุมล้อมมากมายเหลือเกิน ดังนั้นคุณจำเป็นต้องดึงเอาเสน่ห์ออกมาใช้ให้เต็มที่ในการจะมัดใจคนที่คุณแอบชอบให้ได้ ส่วนคนมีคู่ดูราบเรียบไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของอารมณ์และความไม่เข้าใจกัน ดังนั้นควรที่จะฟังและใช้สติรู้จักควบคุมอารมณ์เวลาที่มีปากเสียงกัน การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้คุณจะมีรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่าย ส่งผลทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ส่วนด้านการงานถือว่าดี เพราะจะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้ความช่วยเหลือยามติดขัด หรือเจออุปสรรคใดๆในงานที่ทำ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง แต่สิ่งที่ต้องระวังคือความใจร้อน ดังนั้นจะทำอะไรต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำ อย่าเร่งรีบ เพราะอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี เลขมงคลให้โชค 05 10 15 37 และ 85
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ